ผู้ใดผู้หนึ่งแต่งหน้า ผู้ใดอีก
ผู้แต่งจ้ะ
แม่น
บอลบอล
บ่ ผู้ใดมีไผอีก
แล้วก็อีกสอง
ผู้ใด
ไม่รู้กัน เพิ่นหามาให้ แต่ก็ไม่ค่อยเห็น
ผิดที่
สวยอยู่
สวยแบบไหนคะ
สวย สายฝอ สายเซ็กซี่ แบบลิปสติก แต่นี่แอมเปียไทยแบบไอ้ผู้บริหารซื่อๆ ไทยแบบถือผลิตภัณฑ์
เย็นดีบ่น้องโต
เย็นแฮงแฮงเลือด
โอเค แต่งหน้าสวยมากเลย
เย็นจนข่อยสิซอก
ไปได้แต่ตัวสาวไหมพี่ ฮ้อนฮ้อนแต่งหน้า เหี่ยแตกเหี่ยแตกเนี่ย
ยี่ห้อนี้ต้องซื้อได้ดี
แอร์ไม่เย็นร้อนพี่ชาย
ลืมมองตามใคร มองตามใคร ใช่ไหม
พี่น้องโตะทายที่หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
19
หอมแก้มดีเออ
เท่าไหร่นะ 30 กว่า
ว่าแน่นบอกเขาเลยดิ
ไปว่า 50 เถอะ ก็สวยอยู่
51 เนี่ย อ๋อ นะ
ต้องจ้างมาแต่งหน้าซุมื้อนี้สิงามกว่านี้
โอ้ย บ่มีตังค์เด้
ตัวแค่ดอกมือละ 200-300 พอได้ใช้
ก็จะได้ค่าน้ำมันขึ้น
ไม่ พอค่าเลี้ยงเด็ก
มานอนนี่
แต่จ้างมาซุมื้อนี้มานอนนี่ก็ได้
นอนนี่เลยสิ
ลืมค่ะ อีแต่ว่าแต่งหน้าผู้ชายแบบนี้ให้มีนกอันนี้นะมาก่อน แล้วต้องแต่งล่ะ เพราะผู้ชายบ่ต้องทาแป้งคือกันนี่ เฮาขายบ่ตัวเนาะ นี่อยู่เขียบอยู่มันนี่
แม่ปลาทองปะทะบอสแนน
แม่มาทองชนะบ่ชนะบอสแนนหรอก
อืม ปะทะบอสแนน
ไปสองหน้าบอสแนนบ้างดิไอ้อะไรคิด
คนละครึ่ง
คนละครึ่งบ่
แมน
ว่าน้องเพื่อนปลูกต้นไม้หลายแถว
ซื้อบอนสี3 ล้านเนาะ3 ล้านบาท
จิ้มไปเลยจมูกว่าได้ทำด้วยนี่ บางคนก็บอกว่าหน้าเหมือนคนใต้ใต้ถุน
ใต้ใด
ใต้ถุน
เย็นอยู่
วันนี้ได้ช่างใหม่ ช่างมือหนึ่งแห่งขอนแก่น
มือเดียว
เพิ่นมีมือข้างเดียวนั่นล่ะ
อ๋อมีมือข้างเดียว
อืม
เออพี่อยากฟังเพลงสาวขอนแก่นเนี่ยต้องให้คนขอนแก่นร้อง
สนามห้องสะอื่นเลยสนามห้องไห้ ที่ ไปหนาวบ่
ให้ไปดูหน้าบอสแนนเปลี่ยนไปยัง
เจ็บไหม
แต่อยู่ได้ข่อยอยู่ได้ ขนตามันเหี่ยว
นี่ ได้ต้อง shading แทน ให้ดีเทงไหนบอกแม่
เมื่อซัดมือเศร้าเนี่ย
สอนในให้ไหนต้อง shading ตามนะครับ
มื้อนี้ข่อยหัวแต่หัวคิ้วข่อยแต่งหน้าบ่หัน ก่อตา
เนี่ย ป้า
ต่อได้ พอบ่ เออมันเริ่มแห้งปวด ดื่มไม่ถูกเลยนะครับ อย่าดับลงค่ะเพราะว่า ถือไฟตาด้วย เป็นมีข้างในดีไหมคะ
คิดว่า
แป้งเดือด
อืม
อะไรเนี่ยดิ
พี่เบย์จะแกม้วนผมมาให้บอก
มาเลยเหรอ ตัวเองตัวเอง
เอตรงนี้เลย
แม่นเหมือนพี่น็อตบอกอะเราต้องเป็นตัวของตัวเอง สามเหมือนเดิม
เบอร์สอง
เบอร์สอง
ลองเบอร์สองก่อนบอก
ลองเบอร์สอง ลองเบอร์สอง
นี่มาแล้วแป้งนี้ของเรา รองพื้นด้วยเบอร์สอง เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนลุคใหม่ได้วันนี้
ลุกไปเลยค่ะ
ลุกไปเลยพะนะ
ลุกไปเลย
มาสร้างว่า
พี่นัทโตะเดี๋ยวดูนะอีกเดือนนึงพี่มาดูหนูใหม่นะ
จะสวยใช่ไหม
ได้
ส่วนด้านหลังของเราก็เตรียมแล้วครับผมดูข้างหลังพะนะ เตรียมเอาอุปกรณ์ออกมาแล้ว
อุปกรณ์อะไรเชือดลิงเหรอ
ไอ้ทำผมดิ
อ๋อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้เด้อไปแล้ว